ก็ตั้งแต่มาที่ประเทศไทยคราวนี้เนี่ยก็ได้ความรักความอบอุ่นจากทุกคนที่ที่เราพบเจอนะครับ ก็ได้พบเจอกับคนไทยที่ หลากหลาย หลากหลายวิถีชีวิต ก็ได้คุยกับเขา ค่อนข้างใกล้ชิด แล้วก็ได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับ เพื่อนชาวไทยของเราในประเทศนี้นะครับ ก็จะหลังจากที่ได้จากกันมานานเนี่ยก็ได้ เติมเต็มในหัวใจอีกทีหนึ่งอะไรที่มันเป็นช่องโหว่ในรูของหัวใจก็เติมเข้ามาให้เต็มนะฮะก็เป็นความรู้สึกที่ที่ดีเป็นอย่างมาก ผม สำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว สำนึกใน พระคุณของประเทศชาติ ดีใจที่เกิดมาในประเทศไทย คราวนี้ก็ ต้องจากไปอีกแล้วแต่ก็หวังว่า หวังว่าในอนาคตผมกับน้องๆหลังจากครอบครัวก็จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกหนหนึ่งนะครับช่วงเราไม่อยู่นี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยปกป้องรักษาประเทศไทยไว้ ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ได้บนความยุติธรรมความเสมอภาค รักกันสามัคคีกัน เราก็หวังว่าจะมาใหม่ในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็แล้วก็ คราวหน้าก็อยากจะมากราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากนะครับ
สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์และท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์โอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เดินทางกลับประเทศสหรัฐอเมริกา หลังเดินทางมายังประเทศไทยเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี นับจากทั้งสอง และพี่ชาย น้องชายรวมถึงมารดา ถูกถอดออกจากสถานะพระราชวงศ์ ไม่มีสิทธิ์ในการใช้ฐานันดรศักดิ์ หม่อมเจ้า ทั้งหมดจึงเปลี่ยนมาใช้นามสกุลวิวัชรวงศ์ และใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกา จนกระทั่งวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้นเดินทางกลับประเทศไทยมาก่อนเป็นคนแรก กิจกรรมที่ทำขณะที่อยู่ในประเทศไทย มีทั้งการไปทำบุญที่ศาลหลักเมือง ไหว้พระที่วัดพระแก้ว ทำบุญที่วัดยานนาวา และวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งท่านอ้นเคยบวชที่นี่ในวัยเด็ก นั่นคือหนึ่งในความทรงจำที่ท่านอ้นได้เปิดเผยถึงความประทับใจที่ได้กลับมาไทยเป็นครั้งแรก การได้ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ท่านอ้นได้เปิดเผยกับคนใกล้ชิดว่าอยากนั่งรถไฟฟ้าในประเทศไทย เพราะขณะออกจากประเทศไทยยังไม่มีรถไฟฟ้า ขณะที่ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ตามพี่ชายกลับมาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เดินทางไปยังอาคาร หนึ่งร้อย ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ โรงพยาบาลศิริราช เพื่อสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งเป็นเสด็จทวด และพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร หรือเสด็จปู่ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนแพทย์
ครับต้องบอกว่าเนี่ย ตอนผมเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยพระราชบิดานี่เป็นแรงบันดาลใจของผม ให้ผมเป็นนักเรียนที่ดี ตอนผมสอบตอนผมอะไรเนี่ยผมก็กราบท่าน ผมมีรูปท่าน อยู่ในห้องนอนของผมตอนผมเป็นนักเรียนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมเป็นอาจารย์แพทย์ที่อเมริกา ผมก็บอกนักเรียนของผมว่าเนี่ยเราทุกคนต้องหาแรงบันดาลใจของเรานะครับ และพระราชบิดาเป็นแรงบันดาลใจของผมนะครับ ท่านก็ ทำทุนทำ scholarship ให้หมอให้แพทย์ ให้ประเทศของเรามีหมอที่ดีนะครับ ผมกล่าวนั้นเป็นแรงบันดาลใจ ตอนนี้ก็ทำ ซี เอ็ม ไอ ซี หรือศูนย์การแพทย์จักรีวัชรที่อเมริกา แล้วผมก็บอกนักเรียนของผมเนี่ย ว่า พระราชบิดาเนี่ย เป็น influence ของผมนะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะถ่ายทอดความรู้ทางด้านการแพทย์ให้นักศึกษาของผม เพราะว่าเนี่ย เราจะได้มีหมอที่ดีในอนาคตที่ ที่ดูแลคนไข้ของเราได้นะครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
ทั้งสองเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาอย่างผู้โดยสารทั่วไป และกล่าวถึงความประทับใจที่ได้กลับมาประเทศไทย พร้อมคาดหวังว่าจะได้กลับมาอีกพร้อมครอบครัว ทัปปนีเอศรีชัย The Reporters รายงาน ติดตามข่าวจาก The Reporters แล้ว อยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในทุกช่องทางของ The Reporters ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ